ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า ให้ธรรมทานนี้ชนะทานทั้งปวง ข้อนี้เป็นเพราะว่าถ้าหากว่าการให้ธรรมทานนั้นทำไปอย่างถูกต้องถึงที่สุดตามความมุ่งหมายในพุทธศาสนาแล้ว มันไม่เพียงแต่เป็นแสงสว่างอย่างเดียว มันเป็นอมฤตธรรมหรืออมตะธรรมขึ้นมา ก็เลยเรียกว่าให้อมฤตธรรมเป็นทานให้นิพพานเป็นทาน เนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้ อมฤตธรรมก็แปลว่าธรรมที่ทำความไม่ตาย ทำให้บุคคลพ้น ความเกิดความตายนี่เรียกว่าอมฤตธรรม ถ้าบรรลุธรรมะนี้แล้วความรู้สึกในใจของบุคคลนั้น จะไม่เกิดขึ้น ในลักษณะที่เป็นความทุกข์หรือเป็นปัญหาเกี่ยวกับความเกิดความตายต่อไป อย่างนี้เราเรียกว่าอมฤตธรรม นี่พูดถึงผลในลักษณะ ที่ เหมือนกับเป็นการโฆษณาที่ดีว่ามัน เรียกว่านิพพานให้นิพพานเป็นทาน คำว่านิพพานแปลว่าความเย็น คือไปหมดแห่งความร้อนดับไม่เหลือแห่งความร้อน ตามตัวหนังสือเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเป็นความเย็นทางวิญญาณ ไม่ใช่เย็นทางวัตถุเมื่อเอาน้ำมาอาบ เย็นทางวิญญาณก็เพราะไม่มีไฟคือราคะโทสะโมหะ มันจึงเป็นความเย็นสูงสุด ให้ความเย็นชนิดนี้เป็นทาน ได้แล้วก็เรียกว่า เป็นการถึงที่สุดต้องการให้ธรรมทาน เนี่ยวัดกันโดย ผลสุดท้ายว่าเป็นการให้ อมฤตธรรมหรือว่าให้นิพพานเป็นทาน ท่านธรรมทานทุก ทุกอย่างทุก ชนิดทุกแขนงก็ตามมุ่งหมายปลายทางอย่างนี้นั้น แม้ว่าขณะนี้ยังไม่ถึงปลายทางก็ต้องมุ่งหมายอย่างนี้ คือมุ่งหมายจะให้เขาได้รับอมฤตธรรม หรือนิพพาน เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นการชนะทานทั้งปวง